ว่าอย่างไง ตอนนี้เสด็จพ่อไปออกศึกออกสงคราม ป่านนี้ก็ยังไม่กลับมา
นั่นน่ะสิ ตอนนี้แม่ก็หวั่นใจเหลือเกินเลย ว่าทำไมป่านนี้เสด็จพ่อของเจ้ายังไม่กลับมา
จะเป็นตายร้ายดียังไงหม่อมฉันเป็นห่วงเหลือเกินไหมคะเสด็จแม่
สาธุ
ทรงได้โปรด
ขอให้บุญพัดของเจ้าคุ้มครอง
พระนางทรงได้โปรด
เสด็จพี่ เสด็จพี่ไหมคะ
ทรงได้โปรดไหมค่ะ
ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะเพคะเสด็จพี่
เป็นอะไรบ้างหรือเปล่า
นี่มันอะไรกัน
พรหมินเสียท่า น้ำตา นอง
อย่าเป็นอะไรนะเพคะเสด็จพ่อ
อย่าเป็นอะไรนะเพคะ โอ้ยเสด็จพี่ อย่าเป็นอะไรนะเพคะ
เป็นห่วงยิ่งนัก ลูก จากทอง โอ้ย
เสด็จพี่ หมอหลวง
พาให้ทหาร ไม่คลายให้ เศร้ามอง
เสด็จพี่
พระองค์จึงต้องถูกทำลาย ในสงคราม
ข้างหลัง กระนาบ มีดาบกระนำ เว้ง มา งามคำเมียข้า ไอสุ ละสิง
ระวังนะครับพี่ครับพระองค์ท่าน
มันตามไล่ล่า มันคิด จะฆ่าคมขี
ปวดใจแท้ง ผัวแพ้ทับ ชีวิตแทบดับ แดดิน ศัตรูมันหมาย ใจทมิน แทบจะ ดับสิ้นส่องสี
เป็นห่วง ลูกรัก จากทอง เกิดเรื่อง มนมอง ประมา โถ ลูกเรา
ทรงได้โปรด
เสด็จพี่
อยู่นี่เพียงจากท้องอยู่นี่
ไปตามหมอหลวงมาสิ
หม่อมฉันคอยดูแล
รีบไปตามหมอหลวงมาสิเร็ว
ระวังหน่อยนะ
เสด็จพี่ หม่อมฉันใจไม่ดีเลยเพคะ
ทหารตามหมอหลวงมาหน่อย
โถ ลูกเรา อยู่ที่ไหนแล้วนา พ่ออยาก เห็นหน้า ลูกนี้
ได้โปรด้
โอ ความรัก
ไม่ต้องกลัว หม่อมฉันจะดูแล
ลูกเรา ต้องเกิด เรื่องเศร้า โศกสัน ชีวิต ของเรา ต้องไว้วัน แทบจะ อาสัน มองสี เคยเป็น กษัตริย์ ที่เก่งกล้า แต่มาต้อง พาท่า เสียที
กล่าวหม่อมฉันขอรับผิด ไม่สามารถที่จะอารักขาฝ่าบาทได้ ทำให้เพลียงพล้ำกับอริและศัตรู
ไม่ต้องโทษตัวเองไปหรอกท่านพญาเป็นเพราะไอ้ศัตรูมากกว่า ที่มันหมาหมู่ รอบทำร้ายพระองค์ท่าน
คุณชาติทรงได้โปรด ตอนนี้เราอยู่ในวังหลวงแล้วฝ่าบาท อย่างไรก็ยังปลอดภัยอยู่
พญาภักดี
รับได้กล่าว
เจ้าสองคนอย่าได้โทษตัวเองเลย ไอ้สุรสิงห์ ไอ้กษัตริย์ใจชั่ว ต้องการอยากจะได้เด็กดีเจ็ดเดือน เด็กคนนั้น มันคือลูกของเรา
ทรงได้โปรด พวกมันมันบ้าสงคราม บ้าความฝัน บ้าเสียทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งความฝันของมัน มันยังคิดว่าราชบุตรจากท้องนั้นเป็นพระเจ้าข้าจะไปฆ่ามัน หาเป็นมนุษย์ได้ อย่างนี้เขาเรียกไอ้พวกอมนุษย์ทรงได้โปรดฟ้าหญิง
เสด็จพี่เพคะ หม่อมฉันได้ฟังเสด็จพี่ได้กล่าวมาแล้ว หม่อมฉันยิ่งใจคอไม่ดีใหญ่เลย หม่อมฉันกังวลใจ หม่อมฉันเห็นว่า ถ้าหากแม้นว่าจักรทอง ยังอยู่ที่นี่ จะไม่มีใครรับรองความปลอดภัยของจักรทองเป็นแน่
จริงสิลานี
หม่อม หม่อมฉันอยากจะให้เสด็จพี่รับสั่ง ให้นำจักรทอง ไปไว้ให้กับพระยาภักดี ได้ชุบเลี้ยงดูแล ประดุจนางแก้วตาแล้วก็ดวงใจ ฝึกปรือเพลงดาบเพลงทวนให้เก่ง เพื่อภายในวันหน้า จะได้มากู้คืนอิสรภาพให้แก่เมืองของเรา เก่ง และเจริญเติบโตมาเมื่อใด ขอให้พระยาภักดี นำมาขึ้นเฝ้าเราเพคะ
จริงสิลานี พี่ก็ได้รับบาดเจ็บ จะไปต่อสู้ต่อกรไอ้สุรสิงห์ มันคงไม่ได้แน่ น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟเสมอ ตกลง พี่จะทำตาม ที่เจ้าได้เอ่ยวาจามาทั้งสิ้น พญาภักดี
รับด้วยเกล้า
ข้าพเจ้าผมมินมองไม่เห็นใครแล้ว นอกจากพญาภักดีแล้วก็นาตยา
เพคะ
ราชบุตร จากทองผู้นี้ เป็นราชบุตรองค์เดียวของข้าพรหมิน แล้วก็ลานี ที่จะสืบทอดเป็นองค์พระมหากษัตริย์องค์ต่อไปได้ มีเขาอยู่พระองค์เดียวเท่านั้น มีแต่เจ้าสองคน
พระองค์ไม่ต้องเป็นห่วงเพคะ หม่อมฉันจะเลี้ยงดูให้เหมือนกับบุตรของหม่อมฉันเองเพคะ
ทรงได้โปรด คำลำหลัดขององค์หญิงนะ เหนือกระหม่อมของฉันยิ่งนัก พระโอรส หาเป็นศัตรูคนอื่นไม่ หาใช้ลูกของฉันไม่ แต่พระนางมีลำหลัด ต้องการให้กล้าเหมือนแก่ๆผู้นี้ ได้ฝึกเพลงดาบเพลงทวน ให้กับราชบุตร ทรงได้โปรด เป็นมหากรุณาธิคุณล้นเกล้า ที่ไว้ใจหม่อมฉัน ยามใดถ้าหม่อมฉันยังมีชีวิตอยู่ ราชบุตรจากท้อง จะต้องมีฝีไม้ลายมือเพื่อมาล้างแค้น อีกสิบปียี่สิบปีก็ไม่สายพระนาง
เราขอบใจท่านมาก
ดี ข้าได้ฟังเจ้าพูด ข้าพเจ้าก็ดีใจ รับราชบุตรจากทองไป
แม่
ลูกพ่อ ถ้าพ่อยังไม่สิ้น ยี่สิบปี เราคงเจอกัน
เสด็จพี่
ยังไงเราจะช่วยอีกแรงนะท่านพญา
ส่งรูป หลุดจากมือ น้ำตาร่วง ทั้งแสน เป็นห่วง มองหา ยามลูก รัก จะจากรา ต้องหลัง น้ำตา ตื้นตัน
จะขอเลี้ยงดู ประดุจ ยึดหลักพระพุทธ พระธรรม
เสด็จพี่
ใครสร้างเวร สร้างกรรม ก็ขอให้มัน พ้นผ่าน
จงเลี้ยง ลูกเรา อย่าเสียรัก เพราะเรา รักมากรู้ไหม ประดุจ แก้วตา ดวงใจ ขอฝาก ลูกไว้ อย่าวัน
จะขอทำตาม พระสาวนี
ดูแลให้ดีนะ
ที่ดันได้มี คำสั่ง
จากทอง
แม้นร่างกาย ใกล้ฟัง จะฟังคำสั่ง ของท่าน
โอ้ ลูกรักของเรา พ่อยืนหน้า เศร้า ใจเสีย อีกทั้ง ราณี ผู้เป็นเมีย อีกทั้งราณี ผู้เป็นเมีย เคย คลอเคลีย ลูกนั้น จงเลี้ยง ลูกรัก ลูกพญาภักดี อีกยี่สิบปี เจอกัน
เจ็บท้อง เสด็จพี่
ยังไงเราจะช่วยอีกแรงนะท่านพญา
กล้าพระชันทูลลาฝ่าบาท สิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง
ทูลลาเพคะ
จะอยู่ในใจของหม่อมฉันยามที่หม่อมฉันยังมีชีวิตอยู่พระราชโอรสก็จะมีชีวิตอยู่และการล้างแค้นในสิบปียี่สิบปีก็ไม่สายฝ่าบาทพระองค์หญิงทรงถนอมพระวรากายด้วยหากไม่ตายเราคงได้เจอกันกล้าหม่อมฉันขอทูลลาพระเจ้า
เดี๋ยวฝากลูกของเราด้วยนะ
ดูแลลูกเราให้ดีนะพญา
ดูแล
ไม่ต้อง
ภักดี
พระ
เป็นห่วงเพคะหม่อมฉันจะเลี้ยงดูให้เหมือนบุตรของหม่อมฉันเลยเพคะ
ไม่เป็นไรท่านพญา ทางนี้เราจะเป็นคนดูแลเอง
ผลชาติ ไม่มีฉันแล้วความสัมพันธ์อาจจะหมด พระราช องค์กษัตริย์พระราชโอรสและพระนางอยู่ดูแลท่านพระองค์หญิงเบญจรงค์ฝากท่านด้วย
ขอบใจมากท่านพญา
ขอให้ท่านโชคดี
โชคดีนะ
พ่อ
พวกเราลิเก แห่งฮา แปลสื่อภาษา นาฏศิลป์ แปลภูมิปัญญาท้องถิ่น ลิเกไม่สิ้นศักดิ์ศรี ธน พลคนโปรด ก็ผมน้องเฟสป่าปืม เพียงท่านมีใจให้ ยืมผมจะไม่ลืมที่นี่ ขอเพียงศรัทธามหานิยม จากแฟนผู้ชม ที่มี
ทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะ เฉยๆ กล้าของฉัน เป็นผู้ดูแลฝ่าบาท จนขณะนี้พระชนมายุของฝ่าบาทห้าพระชนษา และวันนี้จะเริ่มต้นการฝึกวิชาเพลงเดือดเพลงทวนเพลงดาบเพลงทวนให้ครบสมบูรณ์แบบ และไปที่ลานซ้อมดาบ หลังจากนั้นพระชนมายุพระองค์ครบยี่สิบพระชนษาจะพาขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อของฝ่าบาทเชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ขอฝากลิเก รุ่นใหม่เป็นขวัญใจคุณยายคุณย่า เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น ทั่วแผ่นดินมาหลายเวลาธนาพลคนโปรดแฟนทั้งหมดโปรดอย่าว่า หนูเพิ่งอายุห้าปี คุณแม่คุณพี่โปรดเมตตา มาร้องมาลำ ตามทำนองด้วยเสียงร้องลายเดียงสา จะผิดจะถูกหนูขออภัยก็เพราะใจ สั่งมา
เชิญพระเจ้าค่ะ
มองอะไร
แหม
เข้ามานะ ยัง อะไร
พอเจอปุ๊บยิ้มเยาะเย้ยไงปุ๊บอ้าว
เอ
เดี๋ยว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 เฮ้ยไอ้อ้วนไอ้ผอมมันจะขำหาพ่อเหรอ ขำทำไมเนี่ยฮะ
โอ้ได้
คำว่าองค์หญิงเขาขยันจริงๆขยันเอาควายมาอาบน้ำเนาะ
อ๋อดีมาก แหมนี่มึงดูมึงไม่รู้รูปร่างมึงเลยนะมึงกับกูก็พอกันแหละ
นี่สหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นแน่ๆอยู่ฝั่งไหน
โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ยตาย
นี่
เห็นผู้ชายไม่ได้ขอโทษ
เขินนี่ไม่ได้เลยนะเนี่ย
อย่ามาแทงกันเลย
กูนึกว่าหลุดมาจากควานช้าง
ยังอีก
แม่เอ้ยแม่เอ้ย
ไปก็ไม่ฉุดไปด้วย
ก่อนจะยกทัพมาเนี่ย สั่งลูกสั่งผัวหรือยังหรือยะ
ดูถูกดูถูกไปข้างหญิง
พ่อเอ้ยพ่อเอ้ย
โดนโดนโดน
ฉันเบญจรงค์ยังไม่มีลูกยังไม่มีผัวย่ะ
เอว
โอ้คำพูด
และนี่ มัวแต่ว่าคนอื่นเขา
อืม
พ่อเอ้ยพ่อเอ้ย
อ้าวโอ้โห
ก่อนที่จะมาทำศึกทำสงครามเนี่ย
อ่ะ
หุงข้าวหาปลาซักเสื้อผ้าให้เมียให้ลูกหรือยังเล่า
โอ้โห แม่เอ้ยแม่เอ้ย
จัดการมา
ก่อนจะไปยกทัพมาเนี่ย ซักเรียบร้อยแล้วอย่า
อุ้ย
ยอมรับด้วย
เป็นพ่อบ้าน
ไปซัก
มึงจะหิ้ว
ที่ดีนะ
ซะอีก
กันทำไม
ใช่
ลืมตั๋วไปยังค่ะ
ข้าพเจ้านึกละอายใจเหลือเกิน ว่าชายเพศพ่อ แผ่นดินเวียงธรรมไม่มีแล้วหรือไง ถึงเอาสตรีเพศแม่ มาอยู่นักกลางสมรภูมิรบ นึกขันเหลือเกิน หรือว่าผัวเธอตายไปแล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้นะ มันจะมากเกินไปแล้ว
องค์หญิงเรา ใช่ยังไม่รู้ไม่มีผัว
ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย คนแห่งแคว้นเวียนธรรม ทุกคน ก็ไม่ได้พั่นต่อความตาย ยามเกิดภัยบ้านภัยเมือง ศึกสงคราม ต่างก็พร้อมที่จะจับดาบมาสู้กับอริราชศัตรูเท่านั้นแหละ
ถูกต้องไหมคะหญิง
เก่งกันด้วยอวดเก่ง
เก่งจริงๆ ข้าพเจ้าให้โอกาสท่าน อีกครั้งเดียว ข้าพเจ้าขอคำตอบ ที่มันคือความปลอดภัยของท่าน
ว่า
กลับสู่แผ่นดินมาตุภูมิซะ ข้าพเจ้าจะไว้ชีวิตท่าน
ใช่
สบประมาทข้าพเจ้าเกินไปแล้ว
กลับไปกลับไป
ถ้าอยากได้คำตอบ ข้าพเจ้าก็จะแจ้ง ว่าคนอย่างเบญจรงค์ ไม่เคยกลัวความตายข้าพเจ้าไม่กลับ
ใช่ไหมคะ
อดเก่ง
เรามาแล้วกลับไม่ได้
จะกลับหรือไม่กลับ
ไม่กลับ
จะกลับหรือไม่กลับ
ไม่กลับ
งั้นกูกลับ
เฮ้ยเดี๋ยว
เออ
โชคดี
แหมมานี่จะรีบกลับเชียว
จะรีบไปไหนแล้ว
ไม่กลับใช่ไหม
ไม่กลับก็สิ
ไม่กลับงั้นเจอกัน
เอาเลยพระองค์จัดการมันซะ
เราเคยกลัวใครไหมคะองค์หญิง
มามองหน้าเดี๋ยวฟันหน้าแหก
โดนโอ้
พระองค์ระวังไว้พระยะค่ะเดี๋ยวปากห้อย
อารมณ์ไม่ดี
ใช่ไหมคะ
เตรียมตัวให้ดีนะ
พระต้องสะดุด หยุดทับ มาเจอกับ ผู้หญิง
เออผู้หญิง
มองจัง
และดูว่าเธอ ปรุงปลิง
เอาแน่นอนฉันฟรุ้งฟริ้ง
นั่นแน่วัยรุ่นวัยรุ่น
โถแม่ผู้หญิงใจกล้า
อ่าใช่ไปข้างหญิงไม่กล้าก็ไม่มา
ไอ้พวกผู้ชาย อยู่ไหนกันเล่า
ถามจัง
หรือมันเป็นเต่า หดหวง
มากเกินไปแล้วนะ
ไม่ตักน้
ดู
อะไรอ่ะ
ำ
ดูอะไรเนี่ยจังเลย
ใส่ตัว กันหรือว่าผัวเธอไม่กล้า
ไม่กล้าแล้ว
จ้า
กลับไปเถิดน้อง ลูกร้องละงม เพราะหิวนม มารดา
เอาแว
เกินไปแล้ว
เอาแว
ไม่ได้ไปแล้วนะ
คะหญิง
ฮะ
จะยิ้มไม่เห็นอีก เอาอีกบอกว่าไม่มีลูกไม่มีผัวไงล่ะ
ไม่เชื่อ
ลูกยังอ่อนเลย
อย่าไปยอมนะพี่ข้างหญิง
โถ
โอ้ยตีด้วย
ยอดชาย ใจสงคราม ดูหรือ มายาม ลบโล
ทำไม
จำพวก ปากหอย
นั่นน่ะ
ปากปู
โอ้ปากหอยปากปู
โอ้
ว่าหอยซะด้วย
แบบนี้ ปากหมู ปาก
เอ๊ะเฮ้ย
นั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปากอะไร
ไม่ได้ยินน่ะไม่ได้ยินนะเพคะ
คะ
มึงได้ยินไหม
หญิง
ไม่ได้ยินเลยพี่ค่ะ
ไม่ได้ยิน
ไอ้ย่นได้ยินไหม
ไม่ได้ยินพี่ค่ะ
เหมือนเซ็นเซอร์เอาไว้
ได้ยินแต่ปากหมู
ไม่ได้ยินอีกองค์หญิงก็พูดดังๆไปเลยเพคะ
แน่จริงร้องดัง
นี่ยังแค่ ปากหอยปากปูปากหมู ปากห้อยก็มีนะแถวเนี้ย
ปากห้อยน้ำมันกรลอยเลิฟ
ใช่เพคะ
เอาเหรอ
เออ
เอาร้องกอลาเหรอ
ร้องกันลาเพคะ
ๆเวรกรรมนางเอกเรา
ก็เขาบอกว่าโอ๊ตวรานนท์เนี่ยเป็นลิเกที่สุภาพห้ามพูดจาหยาบคายเดี๋ยวเขาก็ต้องเอาไป
อ้า
ใช
เซ็นเซอร์อีก่
โธ่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเสียภาพพจน์นางเอกช่วยหน่อยได้ไหม
ใช่ ได้เพคะหญิง
จำพวก ปากหอย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ปากปู
เหมารวมเหมารวม
ไอ้พวกปากหมูปากหมา
โอ้โ
โอ้โ
ชัดเจนชัดเจน
ห
ห
ชัดไหม ชัดไหมล่ะ
แม่ดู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 ทำเป็นเต้นทำเป็นดิ้น
ชัดเจน
เราไม่มีลูก ไม่มีผัว เหมือนคำชั่วชั่ว ที่กล่าว
นะ
อีพวก สุนัข อยากเห่า
โอ้โห
มาดูถูกเรา ผู้กล้า ทำปากไม่ดี เหนียวมีตบ
โอ๊ย
โอ้ยตบไปแล้ว
ไอ้พวก กบในกะลา
โอ้โห
เก่งไปข้างหญิง
อย่างนี้ใช่ไหม
กบในกะลาซะด้วย
ทำไม่แน่ก็ไม่มาหรอกไปข้างหญิง
พระองค์จัดการเลย
จัดการเลยพะยะค่ะ
บอกไปเลย
ปากดีนะ
เอาเลยพระองค์จัดการมันเสีย
โอ้ยเอ้ย
เอาเอาเอา
อย่าอย่ามาดูถูกหญิงกูนะ
เอา
เอาเลยพะยะค่ะ
เว้ยหญิงกูก็เก่งนะ
จ้าจ้า
เอ้ยเอ้ย
เอ้
วาย
โอ้โห
นั่นแน่
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
จะตายยังมีเตะท่าอีกเว้ย
ดูมาดก่อนดูมาดก่อน
ยังจะอวดเก่ง